สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Art Tarot Diary นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการเปิดไพ่พลังงานรวมให้กับคนที่มีหมายเลขโทรศัพท์เลขท้ายหมายเลข 7 นะคะ ความหมายของหมายเลข 7 นะคะ จะเป็นเลขแห่งความอดทน เลขแห่งความเพียรพยายามนะคะ แล้วก็นิสัยของคนที่มีหมายเลข 7 เยอะๆเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมานะคะ ทำอะไรไม่ได้มาง่ายๆนะคะ จะต้องมีความพยายามบากบั่น แล้วก็เป็นคนที่ต้อง ใช้ความอดทน มีความหนักแน่นมากๆเลยในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในชีวิตนะคะ นะ กว่าจะได้ความสำเร็จมานี่ไม่ง่ายเลยนะคะสำหรับคนหมายเลข 7 นะคะ เป็นคนที่ลักษณะนิสัยนี้ค่อนข้างที่จะโตกว่าอายุหรือมีความเป็นผู้ใหญ่นะ แล้วก็มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะคะ ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะทำให้คนที่มีหมายเลข 7อะค่ะ จะเป็นคนที่รักความสงบนะคะ เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาบางครั้งนะ คุณจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันอาจจะไปทำให้ ไปกระทบจิตใจกับคนฟังนะคะ บางครั้งลืมถนอมน้ำใจผู้ฟังนะคะ แล้วก็ภาพรวมของชีวิตนะ ของคนหมายเลข 7อะค่ะ ค่อนข้างจะอมทุกข์นะ และมักมีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตนะคะ มีความยุ่งเหยิงเกิดขึ้นนะคะ เลข 7อะเป็นพลังงานของอัศวินถ้าเป็นไพ่ยิปซีนะคะ ซึ่งต่อสู้บากบั่น รักบ้านรักครอบครัว กว่าจะได้อะไรมาไม่ง่ายเลยนะคะ นี่ก็เป็นความหมายของหมายเลข 7 นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนหมายเลข 7 นะ มาดูกันเลยนะคะ ขอให้ ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขออนุญาตดูไพ่ให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างนะ ขอให้ทุกคนนะคะทำสมาธิไป พร้อมๆกับ ที่เราสับไพ่นะ เป็นการดูไพ่พลังงานรวมนะคะ ดึงดูดพลังงานของคนที่มีเลขเดียวกันเนาะว่า พลังงานส่วนใหญ่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้นะคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำด้วยนะคะ โอเค เหมือนเขาอยากจะออกนะคะ เราก็จะเปิดเขาเลยนะ โอเค ใบแรกของคุณนะ อัศวินถือเหรียญนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เป็นอัศวินที่ขี่ม้าที่มีความนิ่ง มีความ รอบคอบนะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณเรามองว่าคุณโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเอง คุณกำลังวางแผนอยู่ว่าคุณจะ บริหารจัดการการเงินของคุณอย่างไรดี เอาเงินไปลงทุนอะไรดี เอาเงินไปต่อยอดในเรื่องอะไรดี แล้วก็มองหาช่องทางอาชีพอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะวางแผนเป็นพิเศษมากๆเลย แล้วการเงินของคุณก็ดีด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้นะ เป็นอัศวินที่มุ่งมั่นสร้างความมั่นคง ให้กับชีวิตตัวเองนะคะ ขณะเดียวกันจิตใจก็เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงนะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่ใบที่2อุปสรรคปัญหาของคุณในช่วงนี้คือภาระหน้าที่การงานหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามามากมายนะคะ แบกรับการงานมากมาย เพราะว่าตัวคุณเองโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ อุปสรรคของคุณนะ งานเยอะงานหนักงานเหนื่อย แบกรับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แต่คุณเอาชนะต่ออุปสรรคนั้นได้นะ คนหมายเลข7เราบอกแล้วว่าไม่ได้มีอะไรมาง่ายๆ ทำงานเหนื่อย ทำงานหนักนะ รักครอบครัวก็รักมากนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความรู้สึกนี่ก็อาจจะเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะ เหนื่อยหนักแบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องความรู้สึกได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูกันต่อ โอ้ คุณได้ คุณเห็นไหม ความพยายามของคุณที่คุณกำลัง โฟกัสมันคืออัศวินถือเหรียญค่ะ พลังงานของคนที่นิ่ง มีความมั่นคงนะ มีความหนักแน่น รัก ถ้าเป็นความรักก็เป็นรักที่มั่นคงนะคะ คุณเป็นคนที่ มีความรักให้กับครอบครัวที่เป็นรักแบบ หนักแน่นมั่นคงมากๆนะ การเงินของคุณดีนะคะ แล้วก็คุณมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับอสังหาด้วยนะ สินทรัพย์ใหญ่ๆ ที่ดิน รถ หรือว่าเกี่ยวกับบ้านก็ได้ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ สินทรัพย์ใหญ่ๆได้นะ มาดูกันต่อ โอ้คุณได้ Strength นะคะ เป็นไพ่ใหญ่นะ พลังงานของคุณน่ะ คุณมีสติปัญญา ที่ดีมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ คุณมี Infinity นะ เป็นเลข8เป็นเลข Infinity อยู่บนหัว หมายความว่า เป็นความรู้ที่ไม่สิ้นสุด คุณสามารถที่จะบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตของคุณคุณจัดการได้ คุณควบคุมมันได้นะคะ แม้ว่าจะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนเนี่ย ทั้งเรื่องของการงานความรักนะ หรือศัตรูคู่แข่ง คุณก็สามารถควบคุมได้ ตัวคุณเองเป็นคนที่อ่อนโยนใจดีเข้าอกเข้าใจนะคะ หากคุณเป็นคนที่ เลข7เป็นพลังงานของคนที่แข็งทำงานหนักเหนื่อยนะ ให้คุณนะคะใช้ความอ่อนโยนของตัวเองนะ คุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาแย่ๆนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะ แต่งตัวดีมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มาดูกันต่อ คุณได้ไพ่เหรียญขึ้นอีกแล้วนะคะ4เหรียญนะคะ คือความ มั่นคงนะ ในเรื่องของการเงิน ช่วงเวลานี้ของคุณเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากๆ คุณนิ่ง คุณมีพลังงานของธาตุดิน ถึง3ใบด้วยกัน เดี๋ยวเราขอจัดก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ดูซิ โอเค ใช้ได้ พลังงานของคุณนะ ในเดือนนี้นะคะ โดดเด่นในเรื่องของพลังงานของการเงิน ทรัพย์สินเงินทอง การสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง มีความนิ่งมากขึ้นนะคะ ธาตุดินนะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็ยังมี strength ด้วยที่เป็นคนที่อดทนเข้มแข็งนะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรที่เข้ามา คุณแข็งแกร่งอดทนมากๆ ซึ่งพลังงานของเลข7นะ 10 ไม้เท้าคือทำงานเหนื่อย งานหนัก ไม่ได้อะไรมาง่ายๆ strength ต้องใช้ความพยายามมากๆเลย ควบคุม คุณเห็นผู้หญิงควบคุมสิงโตไหมคะ สิงโตก็คืออุปสรรคปัญหานะ ทุกอย่างทุกเรื่อง คุณสามารถควบคุมบริหารจัดการได้เอาอยู่นะคะนะ หากในเดือนนี้ของคุณมีสภาวะที่จะต้องจัดการกับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาเนี่ย ไพ่ก็อยากจะแนะนำกับคุณว่า คุณต้องใช้ความนิ่งความมั่นคงนะคะ นี่ก็เป็นความนิ่งมั่นคง นี่ก็โฟกัสในเรื่องของการเงินความมั่นคงให้กับตัวเองนะ เรามองว่าอุปสรรคปัญหาของคุณในช่วงเวลานี้ที่คุณเข้ามาดูนะ เดือนนี้นะคะ การงานที่เหนื่อยหนักแบกรับภาระนะ สิ่งที่คุณจะผ่านพ้นไปคือความโฟกัสไปที่ การสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ความนิ่งนะ คุณมีโอกาสได้สินทรัพย์นะคะ ได้เกี่ยวข้องกับหรืออีกกรณีหนึ่งคุณมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับ บุคคลที่เป็น King of Pentacles คนที่ร่ำรวย คนที่มีเงินมีทอง คนที่เป็นนายทุนก็ได้ เกี่ยวข้องกับคนในลักษณะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีเงินมีทอง คนที่มีความร่ำรวย มีฐานะรวย คนที่เป็น นักธุรกิจนักลงทุนได้หมดเลยนะคะ พลังงานของคุณนะ ตำแหน่งเจ้าชะตาของคุณนะคะ เป็นอัศวินถือเหรียญ ผู้ชายคนนี้ คิดในเรื่องของการสร้างความมั่นคง โฟกัสในเรื่องของการเงิน เขาคิดวางแผน เขาจะลงทุนอะไรดี เขาจะไปเอาเงินที่เขามีเนี่ยไปต่อยอดอะไรดี ซึ่งบางครั้งนะ เขาลืมโฟกัสในเรื่องของความรัก เพราะว่าเขาคิดแต่เรื่องของการเงินและความมั่นคง จากนั้นนะคะ ปัญหาของเขาเนี่ย หรือสิ่งที่อยู่ในใจของเขาเนี่ยมันเหนื่อยมันหนักนะ มันเหนื่อยมันหนัก มันมีภาระหลายสิ่งหลายอย่าง คุณก็แบกงานไปทำที่บ้านบ้างแหละนะ บางคนก็แบกความรู้สึกในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็ไม่ได้จะโฟกัสในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ เพราะว่าโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงของตัวเองเป็นหลัก และ นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าคุณได้ถึง King of Pentacles ด้วยกัน มีความนิ่งขึ้น มีความมั่นคงขึ้น อุปสรรคปัญหาที่เข้ามานะคะ คุณสามารถจัดการควบคุมได้นะ Strength นะคะ นะ แล้วก็ยังนิ่งมากขึ้นด้วย สามารถ จัดการต่อปัญหาที่เข้ามาหลายสิ่งหลายอย่างได้นะคะ หากใครบางคนมีสภาวะอารมณ์ที่ กำลังร้อนฉุนเฉียวโมโห ใดๆเกิดขึ้น ไพ่ก็อยากจะแนะนำกับคุณว่า ให้คุณนะพยายามนิ่งนะคะ ปัญหามันจะผ่านพ้นไป แม้ว่าช่วงนี้จะงานหนักงานเหนื่อยแบกรับหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย คุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้นะ คุณนิ่ง คุณมั่นคงขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของธาตุดินเด่นๆเลยนะ ช่วงเวลาที่ต้องเก็บหอมรอมริบนะ บางคนก็ได้เงินมาจากการขายทรัพย์สิน ขายที่ดิน ขายรถขายราได้ที่เป็นสินทรัพย์ใหญ่ๆนะคะ คุณก็ มั่นคงกับตัวเองมากๆเลย แล้วก็ บางคนนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ คุณก็รักตัวเอง สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ ไม่ได้จะโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ โฟกัสในเรื่องของการเงินและการงานและความสำเร็จของตัวเองในชีวิตเป็นหลักเลยนะคะ พลังงานความรักของคุณไม่ได้โดดเด่นนะ ก็อาจจะมีบางคนบางท่านที่อาจจะได้พบกับคนที่มีลักษณะแตกต่างจากคุณ เป็นคนที่มีฐานะการเงินดี เป็นเศรษฐีนะคะ เป็นคนที่มีอายุเยอะๆ เป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณนะ เป็นพลังงาน บางคนนะคะ อันนี้เป็นการอ่านไพ่พลังงานรวมเนาะ อาจจะมีหลายๆกรณีเกิดขึ้น status สถานภาพของแต่ละคนอะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราอะจะอ่านพลังงานโดยรวมนะ พลังงานธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุลม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เด่นๆของคุณเลยคือพลังงานธาตุดิน ความมั่นคง ความนิ่ง มีเงินมีทองเข้ามา เหนื่อยหนัก แบกรับภาระเยอะ งานเหนื่อยงานหนัก สามารถจัดการได้นะ ทีนี้มาเปิดไพ่ให้เพิ่มนะคะ เป็นไพ่ชุดนี้นะ ขอคำแนะนำให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยค่ะ คนหมายเลข7มาดูกันนะคะว่า ถ้าอยากจะแนะนำอะไรให้กับคนหมายเลข7คนที่ มีความเพียรพยายามคนที่ต้องอดทนไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆเลยนะชีวิตนี้ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร โอเค โอ้ คุณได้ไพ่5ไม้นะคะ5ไม้มันเป็นความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้ง ความคิดเห็นในเรื่องของความคิดเห็นนะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะเป็นไปได้ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวคนในที่ทำงาน หรือ สภาวะอารมณ์ของคุณที่มันมีความขัดแย้งกันก็ได้นะคะตีกันอยู่ในหัวอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานคุณก็ต้องระมัดระวัง การทำงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยแล้วก็ความขัดแย้งภายในทีมนะคะบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไปทำงานด้วยนะช่วงเวลานี้ของคุณทำงานเหนื่อยงานหนักบางคนทำงานหลายสิ่งหลายอย่างระวังไป มีปากเสียงความคิดเห็นไม่ตรงกันกับ คนอื่นด้วยนะคะมาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณนะ ช่วงเวลานี้ของคุณนะอย่าใจร้อนนะคะ จงระวังความคิดและการกระทำ จงระวังความขัดแย้งซึ่งจะนำไปสู่อุปสรรคมากมายนะ ความขัดแย้งอาจจะเกิดจากการเอาแต่ใจ ความใจร้อน การสื่อสารที่ผิดพลาด ทางวาจาหรือภาษากายนะคะเป็นไพ่ของลักษณะที่ออกมาเตือนนะคะว่าช่วงเวลานี้คุณอย่าเพิ่งใจร้อนนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ย อาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะ คุณอย่าใจร้อนนะคะไพ่ก็บอกว่าให้คุณนิ่ง ให้คุณเป็น King of Pentacles ให้คุณนิ่ง สี่เหรียญก็บอกว่าให้คุณนิ่งนะ หากคุณมีปัญหากับคนรักคู่รักของคุณ ไพ่ก็บอกว่าให้คุณนิ่งนะคะ มั่นคง แล้วกลับมาอยู่กับตัวเอง รักตัวเองนะ อันนี้ก็เป็นพลังงานที่ออกมาเตือนนะคะ พลังงานของคุณดีโดดเด่นในเรื่องของ การเงินการทองมากๆเลย แล้วก็มีความนิ่ง มากขึ้น นะคะ พลังงานธาตุดินโดดเด่น เต้งก็โดดเด่น แต่เป็นคนแข็ง นะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมคนนะ แล้วก็ถ้าผู้ชายมาดูคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับผู้หญิงในลักษณะประมาณนี้ที่คอยควบคุมนะ แต่คุณก็ยอมเธอนะคะ คุณเป็นสิงโต แต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณก็สามารถที่จะควบคุมต่ออุปสรรคปัญหาได้ แฟนคุณก็จะเป็นสิงโตน้อยๆ คอยเชื่อฟังคุณนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมของคนหมายเลข7นะคะนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กันนะคะ จะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ